สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดาวอาทิตย์ที่จะโคจรย้ายราศีในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีมังกรแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีมังกรอย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีมังกรตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในเรือนมรณะจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลอดระยะเวลา หนึ่ง เดือนชาวลัคนาราศีมังกรจะเป็นอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรดาวอาทิตย์มาจากเรือนมรณะและในช่วงระยะเวลาดังกล่าวก็โคจรตกในเรือนมรณะหรือตกในเรือนชะตาของตัวเองนั่นเองฉะนั้นดาวอาทิตย์ตกเรือนมรณะมันหมายถึงในเรื่องของการงานครับถ้าคุณมี ทำงานใน องค์กรในสังกัดใดๆก็แล้วแต่ก็จะมีปัญหาความไม่ลงรอยโดยเฉพาะความไม่ลงรอยกับผู้หลักผู้ใหญ่ความไม่ลงรอยกับเพื่อนร่วมงานความเบื่อความเซ็งกับเรื่องของเนื้องานที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดทำแล้วโดนคอมเพลนโดนว่าโดนต่อว่านะครับหรือทำแล้วรู้สึกไม่ค่อย happy กับเรื่องของการทำงานฉะนั้นมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเบื่อเซ็งแล้วอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายหรืออยากจะหางานใหม่ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ถ้าอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายภายในกรอบระยะเวลาหนึ่งเดือนนี้ก็พอจะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้แต่ถ้าคุณยังทำงานที่เดิมอยู่ก็ต้องอดทนเพราะมันจะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างประเดประดังเข้ามาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจและก็ไม่ happy กับการทำงานนั่นเองแต่เป็นแค่ช่วงระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนี้เท่านั้นฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีมังกรก็ลองคอมเมนต์มานะครับว่าเป็นแบบนั้นไหมแล้วอย่าลืมนะครับชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับขอแจ้งข่าวสักนิดนึง ในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่านหนึ่งคำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบ เพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญ เพราะส่วนใหญ่หลาย ๆ ท่านเข้าใจวันเกิด เข้าใจปีเกิด เข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิด เข้าใจผิดหมด ฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้ว ท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้อง เพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่า ท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับ ฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงแปดโมง สองชั่วโมงเต็มๆ คุณจะได้รับข้อมูลคำทำนาย ตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพ เพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า ยี่สิบ ปี สามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจน ตรงไปตรงมาไม่เดา ไม่เมค ไม่มั่ว ไม่อวยด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้หกโมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ